สวัสดีครับครูหมิงครับ วันนี้ใจอยากจะมาชวนอ่านหนังสือกันนะครับ แต่พอดีได้มีโอกาสไปเจอข้อมูลดีๆ พอดีด้วยนะครับ คือข้อมูลนี้มันมาจากโรงเรียนแห่งหนึ่ง เป็นช่วงโรงเรียนของมัธยมปลาย ชื่อว่าโรงเรียน กำเนิดวิทย์นะครับ หลายๆ คนที่มีลูกอยู่ในระดับมัธยมนะครับ ในระดับประถมแบบที่ผมสอนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวขึ้นมัธยม มัธยมต้นนะครับกำลังจะจบ และแน่นอนว่ามัธยมต้นนี้มันเป็นช่วงเลี้ยวต่อว่าจะไปต่อมัธยมปลายที่ไหน เพื่อจะ เตรียมตัวขึ้นมหาลัย หลายๆ คนกำลังคิดว่า เอ๊ะ แล้วจะไปต่อที่ไหนดีนะ มีอีกโรงเรียนหนึ่งติด1ใน 10 ของโรงเรียนที่น่าเรียนในประเทศไทยนะครับ นั่นชื่อว่าโรงเรียนกำเนิดวิทย์ เจ้ากำเนิดวิทย์เนี่ยเป็นเด็กที่เก่งคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ปีหนึ่งปีหนึ่งรับเด็กเพียงแค่ 72 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้มีความน่าสนใจ เป็นโรงเรียนของในเครือปตทนะครับ แต่ผมจะไม่ก้าวลึกเข้าไปมาก วันนี้ผมจะแค่ก้าวว่าเจ้าโรงเรียนที่น่าสนใจนี้นะครับ เขามีไอเดียให้เด็กๆอ่านหนังสือ เพื่อที่จะสรุปแล้วก็ให้คะแนน นะครับว่า เด็กๆสามารถที่จะสรุปหนังสือแต่ละเรื่องแล้วได้ใจความอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นหนังสือที่เขาให้สรุปเนี่ยมันเป็นหนังสือที่น่าอ่านอย่างแน่นอนนะครับ และวันนี้ใจตรงกับผม วันนี้ผมเอามา4เล่มก่อนนะครับ เล่มแรก คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น หนังสือเล่มนี้ก็ถ้าผมอ่านมาก็ประมาณสัก 2-3 ปีแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจคือนะครับ ในเนื้อเรื่องก็จะมีเด็กหนุ่มที่กำลังค้นหาความสำเร็จในชีวิต เจอกับ คนสูงอายุนะครับ ต้องเรียกว่าคนในสูงอายุ 60 ปีได้แล้วในเรื่องนี้ 60-70 ปีวัยเกษียณแล้ว ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนร่ำรวยในประเทศอเมริกาแต่เชื้อสายชาวสวิตเซอร์แลนด์ นะครับ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็น millionaire ก็คือมีระดับ 3-4 พันล้านนะครับ เป็น millionaire คนนี้ก็ได้ให้ mindset ต่างๆกับหนุ่มชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยกลายเป็น คนญี่ปุ่นนะครับ คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น ก็คือคนยิวให้ความคิด mindset ดีๆกับคนญี่ปุ่น นะครับ ก็ ผู้เฒ่าใจดีก็ให้ mindset ที่ดีต่างๆกับ หนุ่มน้อยชาวญี่ปุ่นว่าถ้ายูอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะต้องมีแนวคิดแบบนี้ แล้วก็มีเวิร์กช็อปต่างๆ ให้หนุ่มน้อยได้ผจญภัยนะครับ เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ผมคิดว่าอ่านง่ายแล้วก็สนุก เริ่มต้นที่จะน่าอ่านนะ โอเค ถ้าคุณอ่านเล่มนี้จบ เล่มที่2ที่น่าอ่านต่อคือนี่ครับ Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตานะครับเล่มนี้ก็ประมาณสัก 2-3 ปีแล้วเช่นเดียวกันหนังสือพวกนี้ค่อนข้างที่จะเรียนกันมานะ Mindset เนี้ยหลักๆหัวใจความก็คือมันจะมีที่ผมชอบโพสต์อยู่เรื่อยๆคือ Fixed Mindset และ Growth Mindset นะครับมันมีความแตกต่างกันคนที่มี Fixed Mindset สูงๆก็คือคนที่คิดว่าตนเองฉลาดแล้วก็มีอีโก้ต้องเรียกว่าอีโก้นะครับก็คือความเป็นตัวตนความไม่ยอมแพ้ความที่รู้สึกว่าฉันอยู่ตรงนี้ฉันพอใจแล้ว นะแต่คราวนี้คนที่มี Growth Mindset อีกในมุมหนึ่งนะครับ Growth Mindset คือคนที่มีความคิดที่จะพัฒนาได้นั่นหมายถึงว่าฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนเก่งแน่นอนคนที่จะเก่งเขาต้องมีความรู้สึกก่อนว่าฉันเก่งแต่เมื่อฉันรู้สึกว่าฉันเก่งฉันก็ยังสามารถที่จะยอมรับความผิดพลาดหรือยอมรับที่จะเกิดอะไรต่างๆกับตัวนี้เพื่อที่จะมาพัฒนาฉันรู้สึกว่าฉันเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วเมื่อใดที่ฉันเป็นน้ำเต็มแก้วเป็นชาที่ล้นถ้วยเมื่อนั้นคุณอ่านหนังสือคุณหาความรู้เท่าไหร่มันก็จะล้นออกมาหมดเพราะคุณรู้สึกว่าคุณนี่คือสุดยอดแล้วจริงไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่จะพัฒนาควรจะต้องมี Growth Mindset นี่คือหัวใจสำคัญสำหรับหนังสือเรื่อง Mindset นะครับก็คือการพัฒนาแนวความคิดนะครับคราวนี้มาหนังสืออีกหนึ่งเรื่องนะมันชื่อเรื่องว่ากล้าที่จะถูกเกลียดหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างอ่านยากสักนิดนึงนะครับเพราะอะไรครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราจะเท้าความตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็นพวก นักจิตวิทยานะครับตั้งแต่บิดาของนักจิตวิทยาสมัยใหม่คือ ซิกมันฟรอยด์คาร์ลจุงหรืออัลเฟรดเอดเลอร์นะครับจะเป็นนักจิตวิทยาสมัยใหม่นะครับคราวนี้ซิกมันฟรอยด์หรือคาร์ลจุงเนี้ยจะมีแนวความคิดที่คล้ายๆกันก็คือการคิดพัฒนาตนนะครับถ้าเกิดเป็นซิกมันฟรอยด์ก็จะมี5ขั้นความต้องการของชีวิตที่เราเข้าใจกันดีที่เราเรียนกันอยู่มาแต่เด็กๆนะครับแต่คราวนี้อัลเฟรดเอดเลอร์ซึ่งเราไม่เคยที่จะได้รู้จักเขาเลยนะครับอัลเฟรดเอดเลอร์เนี่ยเป็นนักจิตวิทยาสมัยใหม่อีกคนหนึ่งแต่เขาแตกแขนงออกมาจากถ้าเกิดเราเข้าใจคำว่า5ขั้นความต้องการ5ขั้นความต้องการถ้าเกิดคุณ นึกดีๆ เกือบจะทุกขั้นความต้องการมันเกิดมาจากสิ่งแวดล้อมภายนอกหมดเลย จริงไหมครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่4นะครับปัจจัยที่4คุณได้มาจากใครครับได้มาจากภายนอก ถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคเครื่องนุ่มห่มบ้านอาหารทุกสิ่งทุกอย่างนะ ต่อมาเป็นการยอมรับต่อมาเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับความรู้สึกปลอดภัยและสุดท้ายก็ myself เข้าใจตนเองแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือสิ่งภายนอกดันเข้ามาให้ตัวภายในแต่คราวนี้คนอัลเฟรดเอดเลอร์นะครับอัลเฟรดเอดเลอร์เนี่ยเป็นนักจิตวิทยาประมาณว่าปัจเจกบุคคลปัจเจกบุคคลคือคนที่รู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นจะต้อง ได้รับความสุขหรือได้รับสิ่งต่างๆจากคนภายนอก คนทุกคนมีความสามารถที่จะมีความสุขได้จากภายใน นี่คือคอนเซปต์ของอัลเฟรด เอดเลอร์ นี่คือปัจเจกบุคคลที่คนทุกคนสามารถที่จะมีความสุขได้ ซึ่งจริงๆผมมองว่าในสังคมปัจจุบันนี้ เราควรจะต้องมีความเข้าใจในจุดๆนี้ด้วย เพราะหลายๆคนนะครับ เอาความสุข เอาความหวังไปมอบให้กับคนนอก ไปมอบให้คุณพ่อคุณแม่ ไปมอบให้คุณครู ไปมอบให้เพื่อน ไปมอบให้สิ่งรอบข้างหมดเลย ทั้งที่ในใจฉันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่าฉันใช่หรือเปล่า สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ สิ่งที่ฉันกำลังเป็นอยู่ และถ้าเมื่อใดที่เรารู้ว่าใช่ เราบุก เราทำให้เต็มที่นะครับ นี่คือกล้าที่จะถูกเกลียด สุดท้าย ตัวกูของกูของพุทธภิกขุ ไม่อยากเชื่อว่าเด็กมัธยมปลายเขาแนะนำให้อ่านหนังสือศาสนาที่ผมพูดว่าลึกมากๆนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปในเชลฟ์ของศาสนา คุณจะเห็นหนังสือของพระมากมาย แต่หนังสือของพระหลายๆท่านหนังสือเกี่ยวกับศาสนาพุทธหลายๆท่านนะครับ เขาจะไม่ได้นำเสนอแบบพุทธภิกขุ เขาจะนำเสนอว่าการทำดีได้ดี การทำชั่วได้ชั่ว นี่คือพื้นฐานของเขาเรียกว่าเป็นจิตภายในนะครับ เขาเรียกว่า มันเป็นหลักสัจธรรมภายใน มันเป็นสัจธรรมภายในนะครับ แต่คราวนี้ถ้าคุณเคยได้ลองหยิบหนังสือของพุทธภิกขุมาสักเล่มหนึ่ง เราจะเข้าใจได้ทันทีว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันไม่ใช่ภายในอย่างเดียว แต่มันคือแก่นแท้ของชีวิต หนังสือเล่มนี้ผมอ่านมาสักประมาณ น่าจะเป็น10 ปีแล้วนะครับ ตัวกูของกูจิตว่างอะไรต่างๆนะครับ ถ้าคุณได้อ่านปุ๊บคุณจะเข้าใจได้อย่างทันทีว่าสิ่งสำคัญขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าศาสนาพุทธที่ได้ตรัสสอนพวกเราไว้ แก่นมันคือการที่ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้ว่างเปล่า ไม่มีสิ่งใดจริง แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่ว่าจะมาทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ ทุกข์หรือเกิดความรู้สึกจริงๆในชีวิตจริงๆคือความว่างเปล่า แม้แต่เสื้อที่เราใส่เนี่ยมันก็เกิดดับเกิดดับ ร่างกายที่เรามีอยู่มันเป็นแค่สิ่งสมมุติที่เรา เป็นจิตนะมาอาศัยอยู่กับมัน ถึงวันหนึ่งมันจะจากเราไป และจิตที่เรามีอยู่ มันก็จะล่องลอยไปหาสิ่งสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้น เขาสอนให้เรารู้จักว่าเราจงตั้งเป้าหมาย แต่รู้จักที่จะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือแก่นของความคิด ในหนังสือเล่มนี้ต้องลองหาอ่านกันดู และผมเชื่อว่าถ้าเราได้อ่านหนังสือครบทั้ง4เล่ม นะครับ mindset หรือมุมมองความคิดในชีวิตของพวกเราทุกคน ก็จะมีความแตกต่างจากเดิมไม่มากก็น้อย คุณเชื่อผม บนโลกนี้ไม่มีสิ่งใดถูก และไม่มีสิ่งใดผิด 100% เพียงแต่ว่าคุณจะสามารถเข้าใจมุมที่คุณได้สัมผัสนั้นมากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเอง และวันนี้ผมครูหมิงนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็นะครับ อวยพรให้พวกเราทุกคนด้วย วันนี้ครูหมิงขอบคุณมาก สวัสดีครับ